คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไปติดตามพ่อพรม ร้อยเอ็ดนำกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้กำลังโทรหา พ่อพรมสวัสดีค่ะ
โทรครับ
ฮัลโหลค่ะ
จ้า
ค่ะพ่อพรมคะ เจนางอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อค่ะพ่อ
ครับผม ครับ
ค่ะพ่อพรมคะว่าสิขอแนวทางจากพ่อพรมนะคะงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ เป็นได้พ่อสบายดีบ่น้อ
ครับสบายดีอยู่
โอ้ฝันดีบ่พ่อ
ฝันดีอยู่เป็นแต่ได้เงินอยู่
โอ้ยเป็นตาดีใจนำแท้จ้า เป็นตาหมานแท้บ่งวดนี้
ฟังที่มาแท้อยุ่นละ
โอ้ยโอ้ยเป็นจั่งซั้นแน่ๆพ่อเนาะ ค่ะ
เพราะมันว่ามันใจเติบยุ่นละ
บ่ค่ะ
ครับ
มั่นใจกว่างวดที่แล้วแม่นบ่พ่อ
ครับครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อ
งวดที่แล้ว นี่ห้องมันเอา95ไปไว้บนเสียมันก็ถืออยู่หรอก
ค่ะ มันสลับกันเนาะค่ะเนาะ
มันได้ลงรางนะ95
ค่ะ ค่ะงวดนี้เป็นจั่งใดพ่อ
วันนี้ก็ได้แล้วละ
ได้แล้วแม่นบ่โอเคเดี๋ยวหนูหาปากกาก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะพ่อคะ
โอ้เดี๋ยวไปลงคลิปมันบ่
ค่ะเอาลงคลิปช่องเงินเจ๊นางคนเดิมค่ะ
ครับ
ช่อง YouTube ค่ะพ่อ
เราเลขตั้งหลักมันแต่ก้อนแล้ว
ค่ะโอเคค่ะเลขตั้งหลักเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขตั้งหลัก ค่ะ
มี4 5 6 7 8
4 5 6 7 8ค่ะ
ตัวประกบมันมีอยู่90123
ตัวประกบ90123บอกค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ
ก็ ตัววิ่งบนมันก็
วิ่ง
วิ่งบน1กับ4
บน1กับ4ค่ะ
จับคู่
จับคู่
14
14
15
15
11
11
16
16
17
17
เน้น14
เน้น14เนาะค่ะเนาะ
ครับ จับ3ตัว
3ตัว
814
814
414
414
514
514
เน้น814
เน้น814เนาะค่ะเนาะ
ครับ มาดี วิ่งล่าง
ล่าง
3 กับ 4วิ่งล่าง
วิ่งล่าง3กับ4ค่ะ
จับคู่3 4
จับคู่ 3 4
3 5
3 5
3 8
3 8
3 9
3 9
เน้น3 4
เน้น3 4
ครับที่แค่นั้นล่ะ
โอ้มีแค่นี้แม่นบ่พ่อ พ่อมั่นใจคักแม่นบ่งวดนี้
ครับ มั่นใจครับ
โอ้ยเว้าเป็นตาดีใจแท้
ผมไปลงอันของยี่ห้าผม วิ่งบนตัวเดียวทันทีนั่งทันที
โอ้บ่ค่ะ
ครับวิ่งล่าง3เท่านั้นเด้
โอ้วิ่งบน3เน้นเนาะค่ะพ่อเนาะ
วิ่งบนผม ไปลงฝุ่นผมวิ่งบนหนึ่งตัวเดียว
อืม
วิ่งล่าง3ตัวเดียว
ค่ะค่ะ โอ้ อันนี้คือชัวร์เลยแม่นบ่ค่ะวิ่งบนหนึ่งนี่แม่นบ่
ครับ
อืม พ่อเสี่ยงมึงแล้วบ่พ่อ
นะ
เสี่ยงแล้วบ่
เขียงแล้ว
เสี่ยงแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ค่ะ
หยิบแล้วลอตเตอรี่เขามาขายมันก็ชื่ออัน หาอัน ลักลอยว่าได้แต่ อันใด614ก็เลยเอาจำใจเอาว่าเที่ยว
อ๋อหลักร้อยพ่อแปดใส่แม่นบ่
814ก็บ่มี ถ้าเที่ยว8ใส่ก็บ่มีเลยได้ 614ก็เลยเอา
อืมโอ้ยหนูสิไปหาหยิบจับไว้คือกันล่ะคันว่าจั่งซั้น
ลักลอยนี่มันมีอยู่นั่นละ มีอยู่8อยู่4อยู่5นี่ละ
มีแปดมีสี่มีห้าเนาะ
คาดว่างวดนี้มันเป็นเลขขี้โอเลขโคนะนะลักลอยอ่ะ
อืม
ให้ผมซื้อผมก็จะซื้อบน14ตัวเดียวทันทีล่างก็3 4ตัวเดียวทันที
บ่พ่อ หนูสิจัดนำกันว่าซั้น
จ้า
โอ้ บนนี่เน้น14เลยแม่นบ่ล่างก็เน้น34เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อืม โอ้ยสมความมุ่งมั่นปรารถนานี่แม่เนาะพ่อเนาะ ให้อั่นทาง
ฟังเงินอยู่นะงวดนี้นะ
FC ทางช่องเพิ่นถูกนำแหน่
ครับ
เขาเจ้าแฮ่งเศรษฐกิจบ่ดี
งวดก่อนนั้นผมเอาหาเข้าไปไว้บน
อืม
ไปมาออกล่าง
ค่ะ
วิ่งบนเข้า วิ่งล่างหามันก็ มันเลยมาขับจับ เลขวิ่งมาเข้ากันเลยกับเลขล่างกันละ
ค่ะ
ก็เลยได้เข้าหา
โอ้ได้95อยู่แม่นบ่
ได้เข้าหาอยู่งวด
อื
ก้อนน่ะได้เข้าหาอยู่
ม
เพราะว่าผมวิ่งหาล่างกันได้ผมเอาเข้ามาจับใจหมดเลยได้เข้าหาอยู่
โอ้จ้ะจ้ะ
ตัวเนี้ยผมก็8 หาเนาะ
ค่ะค่ะแม่น
ผมวิ่งหาผมเลยเอาเข้าหามาซื้ออีก
ค่ะ
ได้บ่หลายดอกเลยพอได้ทุนนี่ละ
โอ้แสดงว่าพ่อได้ทุกงวดตัวนี้
ได้ทุกงวดอยู่มันบ่ได้ตัว <laughs> บ่ได้ตัวมัก
<laughs> บางงวดก็สิเป็นตัวหนักแม่นบ่พ่อ
ตัวมักมันบ่ออกบัด ครับ
อืม
หาจิบลอตเตอรี่ไปเลย34กับ14เนี่ยมัน
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูสิไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ครับ
แสดงว่างวดนี้พ่อหนักเลยบ่14กับ34นี่
หนักเลยงวดเนี่ยหนักเลย
ฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อพ่อเพิ่นหนักเด้อ
คนโทร ครับ
ค่ะ
คนโทรมาหลายแล้วผมก็ให้แค่ว่า14กับ34กันแล้ว
อืม
ร่องสำนี้ฉันไปเบิ่งใน YouTube บ่ได้ตัวร่องว่าสนุก
ค่ะ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวหนูสิเอาลง YouTube มื้อนี้ล่ะค่ะ
ครับ
โอ้ ของพ่อเลขประกบอันเลขวิ่งพ่อนี่บ่เคยพลาดมาเลยแม่นบ่พ่อ
หัวบ่ปาดจะเสียว่างันก็
อื ม
วิ่งเก้ากับหาเดี๋ยวว่างันก็ยังเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้ย เป็นตาดีใจนำ FC เพิ่น
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่าน
วันนี้ว่ามัน ว่าแม่งมั่นใจก็ ซ้ำๆกันแล้วว่าก็หมวดก้อนก็ได้มั่นใจอ้ยู่แต่ว่าเลขวิ่งนี่วันเถอะ
โอ ค่ะค่ะ
แต่ว่าเฮาเพียง
ตัวประกบ
อันเฮาที่จับเอาผู้ใดอยากจับเอาอยู่ใน โค้งสั่งนั่นก็คันบ่มัก ตัวนี้ก็ถือวัดอยู่ในมุ้ยพลาดเลย
อืม
แต่ว่าผมคัดเน้นออกมาแล้วตัวเด่นตัวดังออกมาแล้ววันเถอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ตามนี้แม่นบ่พ่อ
ครับ
พ่อสิมีโค้งสุดท้ายบ่
ก็บ่มีดอกมีตอนนี้ละ
บ่มีมีเท่านี้เนาะ
ครับ
อืม
มันคัดได้คักแล้ววันเถอะ
โอ้ค่ะพ่อ พ่อหนูขออนุญาตอัน ทบทวนอันสรุปเลขของพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขตั้งหลักมี4มี5มี6มี7มี8เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตัวประกบ9 0 1 2 3 ค่ะแล้วก็วิ่งบน1กับ4เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
พ่อเน้น1เนาะ
ครับ
จับคู่มี14 15 11 16 17ตัวเน้นคือ14เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ส่วน3ตัว3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1ก็คือ814 414แล้วก็514ตัวเน้นก็คือ814เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ส่วนเลขล่างนะคะวิ่งล่าง3กับ4เน้น3นะคะท่านผู้ชมคะ จับคู่ก็จะมี3 4 3 5 3 8 3 9นะคะ ตัวเน้นพ่อเพิ่นให้เน้น3
ครับ
4นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับตัวน้ำเด้อครับตัวน้ำเด้อ
โอ้ค่ะค่ะ กลับตัวน้ำพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับมันจังมาเสียโอกาสกันเอาออกมา
เดี๋ยวหนูสิเขียนตัวใหญ่ๆใส่ท้ายคลิป ค่ะ เดี๋ยวหนูสิเขียนตัวใหญ่ใส่ท้ายคลิปลงให้เขาเจ้าอีกเทื่อหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอให้เข้าเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ ขอให้ปังๆ
ครับ
ขอให้รวยยกช่องไปนำกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ช่องเจ๊นางคนเดิม Channel อำเภอสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อ
ครับผม
ที่เป็นสะพานบุญที่เป็นสื่อกลางในการส่งตัวเลขนะคะ ให้ท่านผู้ชม FC ได้พิจารณาไปหยิบจับลอตเตอรี่ สิเป็นรางวัลใดก็ซ่าง แต่ที่แน่ๆพ่อได้รางวัลที่หนึ่งแน่เนาะพ่อเนาะ สิได้เฮนำกัน <laughs> ค่ะแม่นอยู่พ่อ
ว่าสิได้ก็อยู่ได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะมันบุญวาสนาสิถึงบ่
ค่ะค่ะสาธุไปนำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่นำลูกนำเต้าอยู่ เป็นอาจารย์ เป็นเซียน เฮ็ดอันความน่าจะเป็นของตัวเลขให้ลูกให้เต้า ให้ช่องได้ดังๆ
ครับ
ปังๆ ไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ให้เอฟซี ทั้งหมดทั้งหลายนั่นล่ะ
ค่ะ
ให้รวยๆให้เงินไหลกองทองไหลมา
ค่ะ สาธุ
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ค่ะ
ให้ร่ำให้รวยทุกทั่วหน้าเด้อ
ค่ะ สาธุพ่อ
ครับ
สาธุคำอวยพรของพ่อเป็นจริงเด้อ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ถ้าชอบก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแอดไปหาตัวเลขใหม่ๆ เด็ดๆ ดังๆมาให้ท่านผู้ชมเด้อค่ะเด้อ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามที่เขามาชมคลิปนี้นะคะ ก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปหน้าจอหรือจดไว้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย